เราอยู่ตรงอ่ามันเคยเป็นแยกศรีสมานเคยเป็นถนนนะคะตอนนี้มันกลายเป็นคลองสาธารณะคลองสรงประภาไปแล้วค่ะ
กันครับ อ๋อฮะ
คนเยอะมาก ใช่ คลองสรงประภาอ๋อต้องมีเสียงด้วยฮะ
และตอนนี้เรามี
เรามีข้าวของนะคะ
ข้าวของเครื่องใช้
ที่รับเงินบริจาคมาจากเพื่อนๆนะคะ เป็นน้ำดื่มมีข้าวเหนียวหมูสองร้อยชุดไปแล้ว แล้วก็มีเครื่องดื่มบำรุงพลัง
เอ๊ะ อันนี้อีกอันนะครับ
อะไรคะ
ไอ้วอกกี้อีกอันหนึ่ง
อ๋ออีกอันนึงอยู่กับ
อยู่กับบิ๊กป่ะ
ใช่อยู่กับบิ๊กค่ะ
อ่าอยู่ที่ผมอันหนึ่งอ่า
แจ๊บ
ฮะ
เดี๋ยวนะอาจารย์น้องหนึ่งสองสาม
โอเค
ค่ะ
มาข้าวอ่ะเอาข้าวไหมชุดหนึ่งไหม
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยอย่าเพิ่งปั่นอย่าเพิ่งปั่นอย่าเพิ่งปั่น เมียยังไม่มีอย่าเพิ่งปั่น เอาข้าวไหมข้าวชุดหนึ่งไหม
นี่นี่ค่ะ
อ่ะฝั่งนี้เลยครับเดี๋ยวครับ
อันไหนฝั่งไหน
เห็นนะครับ
กี่คนคะ สามนะคะอ่านี่นี่ก็ได้ค่ะ ขอน้ำสอง อ่ะนี่ก็ได้
เข้ามาเลย
เออ
เยอะงั้นเนี่ย เฮ้ย
เอาให้พี่เนี่ยค่ะบ้านเนี้ย
มาบิ๊ก
สุดยอดอะคนเนี้ย
เห็นดูพระเอกเราครับเมื่อกี้มาปิดหน้าปิดตาตอนนี้เปิดหน้าแล้ว
อ่านมด้วยครับ
นมให้ราคานม
ขอให้ไปเลยครับ
ข้างในบ้าง
ครับโชคดีนะครับ
เฮ้ยไอ้สารวัตรอย่าเกาะเรือผมดิผมลากยังไง
ฮะ ไหนอะ
ว้ายแดด แดดนะคะแดดแรงมากท่านประธานขับเรือเองนะคะวันนี้ เป็นเป็น intensive course ไวมาก
ครับครับ ครับ
ใต้กล่องเรือของเราโทรศัพท์อยู่ ลำนั้นนะคะคุณวิรามเทพไปอะไรไปวะคะคุณ
ได้
ซูมยังไงเอ่ย
นะครับบ่อยๆเดี๋ยวก็ขึ้นเดี๋ยวก็ไม่ขึ้นครับ
โอ้
ครับครับครับเฮ้ยพี่จัน ฮัลโหลครับ อ๋ออาจารย์ก็ อาจารย์เข้าไปภารกิจเลยครับ P A A A I T อะครับ พี่ต้องเปิดนะครับแล้วเดี๋ยวก็ขึ้นไป มันพอมันมีเลื่อนนะครับแล้วเราอาจารย์ก็เลือก แค่ลึก มีมีคนอยู่เขาบอกมีคนอยู่
เอาไปเรือครับ
ลำนี้ค่ะว่าอย่างไรบ้าง โอเคไหมคะคุณ
โอเคครับ ตรงหน้าเลยครับ
<laughs> นี่เอาอีกรอบเลยนะคะ โอ้ยแต่ละเรือจะเอียงแล้วเนี่ย โอเค อืม เออดิฉันอยากเห็นหน้าใต้กล่องเรือดิฉันนิดนึงอะคุณคุณเสื้อส้มคุณหันหน้ามันนิดนึงเลยค่ะ คุณโอเคไหมคะคุณ
โอเคครับ
อันนี้เป็นสุสานรถหรือเปล่า
สุสานเลยนะ
ใช่ สิ
สามเมตร
โอ้ยรถจมน้ำลงแล้ว น้ำลงบ้างแต่ยังท่วมอยู่
ที่ดับเครื่องแล้ว
อืมดับเครื่องเลยเหรอคะ เออนี่ไงนี่ไง เดี๋ยวเราเข้าไปช่วย
เอา เอาเอาน้ำครับ
เนี่ยค่ะคุณแจนคุณแจนมอบให้ไปแล้ว เออ
ซูมได้ไกลมากเลย
ใช่
ถ้ามือคล้องมันจะ
อืม
เดี๋ยวมีข้าวมาครับเดี๋ยวรอแป๊บนึงครับ
อืมมาอีกแล้วคนนี้ตลอดอ่ะอ้าวชมที <laughs> น้ำมันน้ำมันลดลงหรือเปล่าคะ อ๋อนี่ยังอยู่กันอยู่กันเยอะเลยใช่ไหมคะ อ๋อ
แต่ส่วนมากก็วันธรรมดาก็เนี่ยเริ่มออกแล้วไม่ทำงาน
อืม
มากันเย็นวันศุกร์ก็มาบางครั้ง
อ๋อ
น้ำมันขึ้นถึงถึงบันไดขั้นที่สอง
อ๋อ อ๋อ ยากใช่ไหมคะไม่มีใครเข้ามา เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะลำลำนูนจะมีข้าวมาให้นะ
หมดแล้วเหมือนกัน
หมดแล้วเหรอคะ ว้ายข้าวหมดแล้วอ่ะอด
สองร้อยชุดหมดแล้ว
โอเคโอเค rescue ของเรามาอีกทีนึงนะคะ อืม
ข้างในมีคนเข้ามา
หมดตรงนี้ละ
คนอยู่ไหมครับ
เป็นไงบ้างคะคุณ
เราจะไปเอาของให้มีพวกเด็กๆไหมฮะ
โอ้โห
ออเดอร์ได้
ครับ เฮ้ยพี่ระวังมันสั้นนะ
เดี๋ยวเรียกบ้าน
เฮ้ยแล้วข้างในนี่ออกไปกันไงเนี่ย
ก็ต้องรอเรือรอเรือ
อืมมันซูมได้สามห้าเท่าเลยเหรอพี่แจ๊ค
อืม
ซูมได้เยอะ ท่านประธานของเราเริ่มติดใจนะคะเราจะไปขับเรือหางยาวแทนละ ไม่เล่นเรือใบแล้ว
ถึงไม่ได้เป็นเรือยอชต์ก็
<laughs> เป็นเรือหางยาวแทนเนี่ยนะ
ข้าวหมดแล้วนะครับ
รถมาเยอะแต่รถทีละเซน
อ๋อนี่รถรถ
เวลาเวลามามามาเยอะทีละฟุตสองฟุตอะไรเงี้ย
มาเป็นสองรถเป็นเซนจะแย่เลย
ตอนมามันขึ้นแบบเร็วเลย
ดีนะยกรถขึ้นสูงไหม
อ๋อแต่ตรงนั้นก็เป็นที่จอดรถเห็นหลายคัน
ในตู้เย็นผมเครื่องแอร์ ลงน้ำหมดเลยน่าน่าการที่ว่าไม่ไม่ไม่เยอะขนาดนี้ มาเยอะเอาไม่ทันแล้วทีนี้
คือที่ดีใจเพราะว่ามาช่วงที่กำลัง หิว กำลังอยากได้อะไรนี่ก็บ่นหิวข้าวอยู่
อืมค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเอาข้าวกินข้าว
ค่ะ
เพิ่งยืมเข้าไป
ของจานเหลือคาราบาวเหลือเหลือน้ำส้มนิดหน่อยค่ะแล้วก็น้ำ
ส้มเยอะ
ลูกเดียวก็ที่เอามาแจก ถึงบ้านประธาน
เข้าไปดูข้างในมีป่ะ
มีคนอีกไหม
เนี่ยสุดแค่นี้แหละค่ะ
อ๋อหมดแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ป่ะครับ
โอเคขอบคุณนะคะไปแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
ดีใจ
อย่าไปเอารูปไปให้พวกที่โพสต์เขาเห็นนะเขาเรียกไปแค่
บ๊ายบายค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีนะครับ
แเข้าเดือนแล้ว
อยู่ได้ไม่ต้องเอาออกนะ แล้วเราจะไปไหนกันต่อเลย
หมดแล้ว
หมดแล้วของหมดแล้วปะคะ
ส้มสิ
ระหว่างพักสปอนเซอร์อะค่ะ
ช่วยเพื่อนค่ะช่วยเพื่อน
ขอบคุณค่ะ แล้วจะบอกว่าเหมือนเมื่อกี้ไอ้ที่ควรจะ record อะไม่ record อะ เหมือนเราลืมกด record ไม่ผิดอันนะคะ
ตั้งแต่แรกเลยใช่ไหมครับ
ไม่เคยมีภาพเลย
ไปใหม่ ของพี่ขอของคืนแล้ว
เออเดี๋ยวขอภาพใหม่
เยี่ยมครับทีมนี้
อืมโอเคไหมคุณ
อิ่มมากเลย
เออเอ๊ะยังไงเนี่ย
เริ่มติดใจเริ่มถามทริปหน้ามาอีกเปล่า
เออเหรอ
คือบางที่ที่เขาเข้าไม่ถึงก็
เอออยู่ไหนเนี่ย
ไม่มีของกิน อืม คุณยาย
เนี่ยมาเข้ามาในแฟลตแกมาแจกของในบ้านในแฟลตแกเนี่ย
จริง
มาแจกของในแฟลตแกแฟลตข้างใน
อ๋อมา
เออเข้าไปเข้าไปดูบ้านไม่เหลือเลย
ดราม่า
ก็ประมาณ ถ้าเป็นแถวนี้ก็ประมาณ ก่อนหายชอบมานั่งกินน้ำตัวนี้
อะไรเอาเลยนะอ๋อเหรอ นี่คุณพาพวกเรามาชมความหลังอะไรของคุณหรือเปล่าคะ อ่าฝีมือขับเรือนะคะ เหมือนเมื่อกี้จะได้คอร์ดไม่ได้จริงๆนะเนี่ยไอ้ภาพมุมดีๆเนี่ย
คนละร้อยครับเหมาลำห้าร้อยครับ ถูกไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปตรงนู้นเลยนะ
นี่ถึงข้างหน้าหยุดก่อนนะเพราะว่ามันมีทรายสูง อาจจะต้องลงไปถ้ามันไม่ต้องลงก็เดี๋ยวพายลงไป
อืม โอเค
ขึ้นฝั่งเลยใช่ไหม